ตลอดปี 2021 มีเรื่องอะไรเด่นๆ เป็นสุดยอดสุดยอด เรื่องว้าวๆ น่าจับตากันบ้าง มาย้อนดูกันเพื่อเตรียมเข้าสู่ปีต่อไป สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับเอิญ Panraphee ก็เป็นธรรมเนียมกันเลยนะคะ ว่าพอถึงสิ้นปีเนี่ยแต่ละสำนักก็จะมีการรวบรวมเรื่องราวเด่นๆ เรื่องราวที่เป็นสุดยอดที่เกิดขึ้นในแต่ละปีมาให้ชมกัน เอิญและ Digital Thailand ก็รวบรวมเรื่องราวเด่นๆ ในวงการเทคโนโลยี แล้วก็เป็นสุดยอดสุดยอดมาให้ชมเช่นเดียวกันค่ะ ขอเริ่มจากเรื่องแรกที่ปีนี้ไม่พูดไม่ได้เลย นั่นก็คือจักรวาลนฤมิต หลังจากที่เมื่อ 29 ตุลาคม 2564 Facebook ประกาศเปลี่ยนชื่อเป็น Meta โดยชื่อใหม่ Meta จะรวบรวมแอปและเทคโนโลยีที่มีอยู่มาไว้ภายใต้แบรนด์ใหม่ของบริษัทเดียว โดยจุดมุ่งหมายของ Meta ก็คือการทำให้ Metaverse เป็นจริง ก็เลยทำให้คนทั่วโลกหันมาสนใจคำว่า Metaverse กันมากขึ้นจากเดิมทันทีค่ะ และในประเทศไทยเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2564 ราชบัณฑิตยสภาก็ได้ประกาศชื่อเป็นภาษาไทยของ Metaverse ว่าจักรวาลนฤมิตนะคะ ซึ่งคำว่า Metaverse หลายคนเข้าใจผิดว่ามันก็แค่โลกเสมือน พออะไรที่ดูเป็นโลกเสมือนก็หมายว่าเป็น Metaverse กันซะแล้ว ซึ่งจริงๆ แล้วมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะ เพราะว่า Metaverse เนี่ยก็คือขั้นกว่าของโลกเสมือนขึ้นไปอีก เป็นการผสมผสานกันของโลกจริงกับโลกเสมือนออนไลน์ที่ทับซ้อนกันอยู่ค่ะ ให้เรามีตัวตนแล้วก็ใช้ชีวิตได้ทั้งสองโลก ในโลกเสมือนเราก็สร้างอวตารที่อาจจะต่างจากตัวจริงก็ได้ แล้วก็ไปใช้ชีวิตในโลกเสมือน มีกิจกรรม มีการดำเนินธุรกิจกันจริง ๆ มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและชุมชนด้วย แล้วก็มีการสร้างเศรษฐกิจในโลกเสมือนด้วย จนแทบจะเป็นโลกจริงอีกใบหนึ่ง ซึ่งก็จะต้องใช้เทคโนโลยี VR AR เข้ามาช่วยด้วยนะคะ และตอนนี้นอกเหนือจาก Facebook หรือว่า Meta ในตอนนี้แล้วเนี่ย ก็มีบริษัทชั้นนำที่พยายามผลักดันเรื่องของ Metaverse กันอยู่อีกนะคะ อย่างเช่น Microsoft Tencent ในไทยเองก็มีค่ะ ซึ่ง Metaverse ที่แท้ทรูยังต้องใช้เวลาอีกสักพักเลยนะคะ เพราะว่ายังต้องการเทคโนโลยีที่มาช่วยสนับสนุนอีกมากมาย แต่ในตอนนี้เทคโนโลยีต่างๆ ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ ต้องใช้เวลาเพื่อพัฒนากันไปอีกสักระยะหนึ่ง ซึ่งอาจจะนานถึง 5 ปีหรือ 10 ปีก็เป็นได้นะคะ และยุคนี้สมัยนี้ถ้าใครยังไม่รู้จักคริปโตก็อาจจะเรียกได้ว่าเริ่มเอาซะแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆก็มีมานานแล้วค่ะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงกันมากขึ้น แล้วก็มีการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลกันมากขึ้นด้วยนะคะ และก็มีการพูดถึงอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่จริงๆก็มีมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าในปีนี้พูดถึงกันมากขึ้นจริงๆ นั่นก็คือ NFT ค่ะ ซึ่ง NFT หรือว่า Non-Fungible Token ก็คือโทเค็นที่แสดงว่านี่คือสินทรัพย์ที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก ซึ่งถ้าหากใครได้ถือ NFT นี้ก็จะเหมือนถือโฉนด ถือความเป็นเจ้าของของสิ่งนั้นๆไว้ด้วย ต่อให้มีการทำซ้ำหรือว่าคัดลอกดัดแปลงไปแล้ว แต่ต้นฉบับของจริงก็จะมีอยู่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เช่น ภาพโมนาลิซาถึงจะมีคนมาถ่ายรูป มีการเอาไปทำซ้ำทำภาพเลียนแบบ แต่ภาพโมนาลิซาโดยเลโอนาร์โด ดาวินชีก็มีเพียงภาพเดียว และเป็นเพียงชิ้นเดียวที่ให้คุณค่าค่ะ ซึ่ง NFT นี้ก็มีการนำไปใช้กับผลงานหลายแบบนะคะ อย่างเช่น ผลงานศิลปะ ภาพถ่าย ภาพมีม เพลง วิดีโอ ของสะสม การ์ดเกม ช็อตกีฬา การ์ตูน รวมทั้งงานแฟชั่น คือพูดง่ายๆว่าอะไรก็ตามที่เป็นเอกลักษณ์ชิ้นเดียวในโลก ก็สามารถนำมาแปลงให้อยู่ในรูปของ NFT ได้ค่ะ ซึ่งในช่วงปี 2021 ที่ NFT เริ่มมาฮิตเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าศิลปินเริ่มนำงานศิลปะออกมาขายเป็น digital art กันมากขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้คนเริ่มรู้จัก NFT กันมากขึ้นนั่นเอง และเพราะคลิปไวรัลดัง ชาลีกัดนิ้วฉันอีกแล้ว หรือ Charlie bit my finger again ที่เป็นหนึ่งในคลิปที่ครั้งหนึ่งเคยมียอดวิวสูงที่สุดใน YouTube ได้ถูกประมูลผ่านทาง NFT ค่ะ ซึ่งก็มีมูลค่า 7.6 แสนดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 23 ล้านบาท นอกจากนี้ทวิตแรกของแจ็ค ดอร์ซี่ CEO ของ Twitter ในตอนนั้น ที่เขียนว่าเพิ่งตั้งค่า Twitter ของฉัน ก็ได้ถูกประมูลผ่าน NFT นะคะ ซึ่งก็มีมูลค่าสูงถึง 2.9 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 90 ล้านบาทค่ะ ของคนไทยเองก็มีนะคะ อย่างคุณติ๊ก ชีโร่ที่มีงานศิลปะลง NFT เยอะแยะมากมาย รวมไปถึงต้นฉบับเนื้อเพลงดังในตำนานอย่างเพลง รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง คุณติ๊ก ชีโร่ยังนำไปเข้า NFT เลยค่ะ แต่ด้วยความที่ NFT นี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทยนะคะกลต.ก็ได้ออกกฎเพื่อตามมาควบคุมดูแลค่ะ โดยเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2564 คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ก็ออกประกาศฉบับที่ 18/2564 โดยประกาศนี้สั่งห้ามศูนย์ซื้อขายให้บริการซื้อขาย Utility Token หรือว่า Cryptocurrency ที่มีลักษณะใดลักษณะหนึ่งต่อไปนี้นะคะ ก็มี Meme Token Fan Token NFT และเหรียญที่ออกโดยศูนย์ซื้อขายเองค่ะ อย่างไรก็ตาม ด้วยกระแส NFT ที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นไปได้นะคะที่ในอนาคตกลต.อาจจะพิจารณาไฟเขียวในเรื่องนี้ โดยมีการออกหลักเกณฑ์มากำกับดูแลเพิ่มเติมค่ะ และในปี 2021 เราก็ได้เห็นแอป เห็นฟีเจอร์ใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย มีอะไรบ้าง ไปดูกัน
เทรนด์คลิปสั้นแนวตั้งมาแรงตั้งแต่ยุคโควิด -19 มาใหม่ๆ เพราะใครๆก็เล่นก็เต้นกันบนแอป TikTok ซึ่งทำให้แอปอื่นๆ หันมาทำฟีเจอร์เสริมในรูปแบบคล้ายๆกันบ้าง อย่างเช่น Instagram ก็มีฟีเจอร์ Reels ส่วนใน YouTube ก็จะมีฟีเจอร์ชื่อ Shorts โดยคลิปจะมีความยาวไม่เกิน 60 วินาทีนะคะ แล้วในเดือนมิถุนายนทางฟากประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกา ก็ได้ยกเลิกคำสั่งที่ทางทรัมป์ได้แบนแอปจีนไม่ว่าจะเป็น TikTok WeChat Alipay QQ ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แต่ทางฟากจีนก็กลับมีการออกกฎคุมเข้มมากขึ้นในปี 2021 โดยให้เยาวชนเล่นเกมแค่ 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ช่วง 2-3 ทุ่ม วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ และได้ปรับวัฒนธรรมแฟนคลับคลั่งดารา ห้ามสื่อจัดอันดับคนดัง รวมถึงออกข้อกฎหมายควบคุมบริษัทด้านไอทีในจีนอีกด้วย ฝั่งแอปที่เน้นสื่อสารด้วยเสียงอย่าง Clubhouse ที่ช่วงแรกๆ Clubhouse เล่นได้เฉพาะบน iOS แล้วก็ต้องรอให้ได้รับการ invite จากเพื่อนมาก่อนนะคะ แต่ว่าปัจจุบันก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android กันแล้ว แถมปัจจุบันไม่ต้องรอให้เพื่อน invite กันอีกต่อไปแล้ว และ Clubhouse เป็นกระแสดังก็เลยทำให้ในวันที่ 3 มีนาคม 2564 ทาง Twitter จึงต้องเปิดฟีเจอร์ Twitter Space ฟีเจอร์คล้าย Clubhouse ออกมาให้ชาว Twitter ได้เล่นกันบ้าง แต่กระแสของ Twitter Space กลับไม่ปังเท่า Clubhouse อย่างที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าถ้าไม่ปัง เขาจะทำต่อไปกันอีกยาวๆหรือเปล่านะ และในปี 2021 ประเทศไทยได้มีการล็อกดาวน์โรงหนังปิด ทำให้ผู้ให้บริการวิดีโอและสตรีมออนไลน์อย่างเช่น Netflix, Viu, iQIYI, YouTube มีการแข่งขันกันสูงขึ้น และในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 Disney Plus Hotstar ก็ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในประเทศไทย สร้างกระแสการรับชมอย่างมาก โดยเฉพาะกลุ่มทีวีที่คนจะเริ่มหาทีวีรุ่นใหม่ที่รองรับการรับชม Disney Plus Hotstar ได้ค่ะ
และในปี 2021 กฎหมาย e-service ก็มีผลบังคับใช้ ส่งผลให้หลายอย่างมีการปรับราคาขึ้นด้วย เมื่อกรมสรรพากรออกกฎหมาย e-service ออกราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรฉบับที่ 53 กำหนดให้ผู้ประกอบการทั้งสองกลุ่ม ทั้งผู้ให้บริการและแพลตฟอร์มจากต่างประเทศ ที่ให้บริการดังกล่าวในราชอาณาจักรไทย ต่อผู้ใช้ในไทยที่ไม่ใช่ผู้ประกอบการจดทะเบียน มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มในประเทศไทยด้วย กฎหมายนี้ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา 10 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ และก็มีผลบังคับใช้ 1 กันยายน 2564 ค่ะ ส่งผลให้บริการอย่างเช่น Shopee เนี่ยก็ออกประกาศขึ้นค่าธรรมเนียมร้านค้าจาก 2% เป็น 3% เริ่มวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ และจำกันได้ไหมคะว่าเมื่อหลายปีก่อน Microsoft เคยบอกว่า Windows 10 จะเป็น Windows สุดท้าย โดยให้เหตุผลว่า Windows ในอนาคตก็จะเป็นการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง ตามวิสัยทัศน์ Windows as a Service แต่พอปี 2021 ก็เปิดตัว Windows 11 ออกมาซะงั้น พร้อมกับหน้าตาใหม่หมดจดและฟีเจอร์ใหม่ๆ อีกเพียบ ปรับหน้าตาใหม่หมด มีความ fluid มากขึ้น look clean และ modern แต่ยังมีความใช้ง่าย ซึ่งหน้าจอเดสก์ท็อปก็ได้เปลี่ยนวอลเปเปอร์ใหม่เป็น Bloom Wallpaper เอกลักษณ์ของ Windows 11 เขาละค่ะ ที่สำคัญปุ่ม Start ที่ย้ายมาอยู่ตรงกลางแล้ว รับกับหน้าต่างและไอคอนที่มีความโค้งมนโปร่งใส พร้อม movement สวยๆด้วย แล้วก็มีธีมสวยๆให้เลือกใช้ด้วยนะ เอาล่ะ มาดูเรื่องของมือถือกันบ้างค่ะ ทั้งผู้ใช้ iOS แล้วก็ Android ในปี 2021 Apple เปิดตัวอะไรบ้าง และทั้งฝั่ง ซัมซุง เปิดตัวอะไรเจ๋งๆกันบ้าง เอิญรวบรวมมาให้แล้ว
เริ่มต้นกันที่เดือนเมษายน Apple เปิดตัว iMac iPad Pro iPhone 12 สีม่วง Apple TV 4K ใหม่ และแกดเจิตสำหรับคนขี้ลืม อย่าง Apple AirTag อุปกรณ์ติดตามข้าวของสำหรับคนใช้อุปกรณ์ iOS ที่เปิดตัวในปีนี้ อันเนี้ยได้รับความสนใจมากเลยนะคะ
แล้วพอเดือนกันยายนก็มีการเปิดตัวของ iPhone 13 iPad gen 9 และ Apple Watch Series 7 พร้อมๆกันกับเปิดตัว iPad mini 6 ที่มาแย่งซีน iPhone 13 ที่ควรจะเป็นไฮไลท์ไปเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า iPad mini 6 เนี่ยยกเครื่องใหม่หมด อัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้าเยอะมาก แล้วก็ยังเป็นการเปิดตัวที่ห่างจากรุ่นเก่ากว่า 2 ปีเลยค่ะ โดยเปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C จอใหญ่ขึ้นเป็น 8.3 นิ้ว ไร้ปุ่มโฮม พร้อมกับใช้ชิป A15 Bionic ใหม่ล่าสุด ชิปเดียวกันกับใน iPhone 13 ที่เปิดตัวพร้อมกันนั่นเอง ส่วน iPhone 13 Series ที่เปิดตัวพร้อมๆกัน ก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างจาก iPhone 12 เท่าไหร่นัก จนหลายคนบอกว่ามันเหมือนจะเป็น iPhone 12s ซะมากกว่าค่ะ พอเข้าเดือนตุลาคม Apple ก็ออกชิปตัวใหม่อย่าง M1 Pro และ M1 Max ที่อยู่ใน MacBook Pro ปี 2021 ซึ่งชิปตัวใหม่เนี้ยมีประสิทธิภาพสูงก้าวกระโดดมากๆ ทำเอาสาวก Apple กระเป๋าตังค์สั่นไปเลยนะคะ
ฝั่งซัมซุงที่ปี 2021 ไร้เงามือถือเรือธงอย่าง Galaxy Note แต่ว่าซัมซุงก็ปล่อย Galaxy S21 Ultra ที่สามารถใช้ปากกา S Pen ได้ออกมาแทนนะคะ นอกจากนี้ยังได้ส่งมือถือหน้าจอพับได้มาเขย่าตลาดสมาร์ทโฟน ทั้ง Galaxy Z Fold3 และ Galaxy Z Flip 3 ซึ่งตัว Galaxy Z Flip 3 ก็ได้ศิลปินระดับโลกอย่างวง BTS มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยค่ะ
ดูเรื่องของมือถือไปแล้ว คราวนี้มาดูเรื่องค่ายมือถือและผู้ให้บริการโทรคมนาคมบ้างค่ะ ในปี 2021 เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ต้นปี 2021 TOT และ CAT ควบรวมเป็นบริษัทใหม่เป็น National Telecom หรือที่เรียกกันย่อๆว่า NT หลังจากความพยายามหลายปีก็มาสำเร็จในปี 2021 นี้แหละค่ะ และพอมาปลายปีก็เกิดอีกข่าวที่สร้างกระแสเขย่าวงการอย่างมาก เมื่อ True และ DTAC ประกาศความร่วมมืออย่างเท่าเทียมกันหรือว่า Equal Partnership เตรียมร่วมกันตั้งเป็นบริษัทใหม่ที่เป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีค่ะ ส่วนเรื่องธุรกิจยุคใหม่ในปี 2021 ข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มาก
ในเดือนกันยายนปี 2564 SCB หรือธนาคารไทยพาณิชย์ได้ประกาศตั้งบริษัทใหม่ เปลี่ยนกลยุทธ์เป็นยานแม่ SCBX กลุ่ม SCBX เดินหน้ากลยุทธ์ยานแม่ เพื่อพร้อมเข้าสู่โลกฟินเทคยุคใหม่ทันที และประกาศส่งบริษัทลูกอย่าง SCBS เข้าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน Bitkub ออนไลน์ แพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลชื่อดังของประเทศไทยด้วย
และนี่ก็คือรวมเรื่องเด่นเทคโนโลยีปี 2021 นะคะ แต่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นยังมีอีกมากเลยค่ะ ถ้าใครอยากทราบว่ามีอะไรอีก ไปดูกันต่อได้นะคะที่เว็บไซต์ it24hrs.com ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ